อ่าทุกคนในที่สุดงานเราก็เสร็จกันสักทีนะ เออแต่ว่าเราเหงาอ่ะมีใครมีธุระอะไรไหมแบบอยู่คุยกับเราก่อนได้เปล่า
ได้ได้เราไม่มีธุระอะไร
ว่างเหมือนกัน
เราก็เหงามาก
เฮ้ย คือเราเพิ่งเห็นโปรโมชั่นลดราคาตั๋วเครื่องบินไปฮอยอัน ประเทศเวียดนามอ่ะอยากไปนะเว้ยแต่แบบมีใครเคยไปบ้างไหมอ่ะแล้วขอคำแนะนำ
เรายังไม่เคยไปมาเลยแต่มาเคยไปแล้วยัง
เรายังไม่เคยไปมาเหมือนกันน่ะแต่ชามาน่าจะเคยนะเหมือนเราเคยเห็นรูปของชามาใน Facebook อยู่อ่ะ
อืมเราเคยไปมาแล้วใช่ใช่แบบเมื่อปีที่แล้วอะไรอย่างนี้ถ้าพูดถึงเมืองฮอยอันอ่ะก็จะได้รับอิทธิพลทางศิลปะมาจากจีนแล้วก็ญี่ปุ่นเป็นอย่างมากตอนเราไปอ่ะก็คือแบบมีโคมแดงห้อยเต็มเลยเหมือนประเทศจีนเลยแล้วก็ไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยนะก็คือสะพานญี่ปุ่นฮอยอันที่เป็นที่เชื่อมระหว่างชุมชนคนจีนกับชุมชนคนญี่ปุ่นภายนอกอาจจะดูจีนแต่ว่าแบบข้างในเนี้ยก็มีศาลเจ้าที่เป็นแบบของญี่ปุ่นอยู่ด้วยที่ได้รับอิทธิพลมาจากสองประเทศเนี้ยเพราะว่ามีการค้าขายของสองประเทศทางแม่น้ำ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นศิลปะเวียด นอกจากนี้ก็เวียดนามก็ยังมีแบบว่าศิลปะจามหรือจามปาอยู่ด้วย ที่ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียของชวาและก็จีนเข้ามาผสมด้วย เช่นประติมากรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากแบบลวดลายมาจากอินเดียอะไรอย่างนี้
จริงๆแล้วอ่ะจีนก็มีอิทธิพลทางศิลปะในอาเซียนเยอะเหมือนกันเนาะนอกจากเวียดนามอ่ะก็ยังมีประเทศมาเลเซียด้วยเพราะเราเคยศึกษาเอาไว้ทำรายงานอยู่เหมือนกัน เหมือนปีนังอย่างเงี้ยก็เคยเป็นเมืองท่าที่เคยรุ่งเรืองในอดีตทำให้ปีนังอ่ะได้รับอิทธิพลทางศิลปะแล้วก็วัฒนธรรมของชาติอื่นๆอ่ะมาเยอะมากโดยเฉพาะแบบยุโรปที่ผสมกับวัฒนธรรมของปีนังเอง แล้วก็ยังมีคนจีนที่เข้ามาอยู่อาศัยแล้วก็เข้ามาทำการค้าทำให้สถาปัตยกรรมของปีนังอ่ะโดดเด่นแล้วก็น่าสนใจแล้วก็น่าไปเที่ยวมากเลย
อืมน่าไปเที่ยวจริงๆเลยพูดแล้วอยากไปเที่ยวเลยนะเนี่ย
อืแต่จริงๆแล้ว เราคิดว่ามาเลยมีชาวมุสลิมเยอะนะ ว่าแต่มีศิลปะอะไรที่มาจากอิสลามบ้าง
มีมัสยิดจาแม็กไงมัสยิดเนี่ยสร้างขึ้นในสมัยที่ตกเป็นอาณานิคมของ อังกฤษใช่ใช่โดยมีการนำศิลปะแบบอิสลามเข้ามาผสมจนเกิดเป็นรูปแบบใหม่โดยเฉพาะศิลปะแบบโมกุลของอินเดียแล้วก็ศิลปะแบบมัวของสเปน
เมื่อพูดถึงศิลปะอิสลามแล้วเนี่ยประเทศที่ตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษแล้วเราเหมือนจะเคยไปอีกประเทศหนึ่งนะคือประเทศบรูไนซึ่งก็มีลักษณะคล้ายๆกับมาเลเซียเลย
อุ้ยแล้วพวกนั้นมีอะไน่าสนใจบ้างอะ
เราเคยไปมัสยิดโอมาซาลีไซฟุดดินนะที่เนี่ยมีความสวยงามจนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมินิทัชมาฮาลเลยแหละ โดยมัสยิดแห่งนี้เนี่ยเป็นมัสยิดหลวงขององค์สุลต่านแล้วยังเป็นมัสยิดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่สุลต่านโอมาอาลีฟุดดินซึ่งก็เป็นชื่อของมัสยิดน่ะ โดยสถาปัตยกรรม ที่มัสยิดแห่งนี้เนี่ยเป็นการผสมผสานระหว่างอิสลามกับอิตาลี ส่วนภายนอกนั้นน่ะก็จะมีสัญลักษณ์ที่เด่นชัดมากก็คือโดมทองคำที่อยู่บนยอดสูงสุดของมัสยิด
อืม ว่าแต่อาเซียนมีประเทศไหนอีกบ้างที่แบบว่ามีศิลปะกับสถาปัตยกรรมไปทางอิสลามอะ
ฟิลิปปินส์หรือเปล่า
ไม่ใช่ฟิลิปปินส์น่ะน่าจะเป็นแบบตะวันตกมากกว่าเหมือนเราจะจำได้ว่าฟิลิปปินส์อ่ะเคยตกเป็นเมืองขึ้นของสเปน
อืมใช่ใช่ฟิลิปปินส์อ่ะเคยตกเป็นเมืองขึ้นของสเปนแต่จริงๆแล้วอ่ะฟิลิปปินส์ก็มีส่วนที่จะไปทางอิสลามอยู่นะเพราะว่าก่อนที่จะอยู่ในยุคของอาณานิคมสเปนเนี่ยศาสนาอิสลามได้เผยแผ่เข้ามา สู่หมู่เกาะทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์ซึ่งต่อมาชาวมุสลิมก็สามารถสถาปนารัฐอิสลามขึ้น ในหมู่เกาะซูลู
อืม แล้วมันมีสถานที่ไหนที่เกี่ยวข้องกับอิสลามปะ
แป๊บนะเหมือนว่ามันจะมีอินทามูรอสที่เป็นกำแพงเมืองแบบตะวันตกซึ่งที่เนี่ยเคยเป็นพระราชวังของพระราชาสุไลมานซึ่งเป็นกษัตริย์ของชาวมุสลิม โดยพื้นที่ภายในอินทามูรอสเนี่ยมีสถานที่ต่างๆมากมายเหมือนเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลย แล้วก็รูปแบบศิลปะแบบตะวันตก แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวแห่งเนี้ยยังคงหลงเหลือไว้อยู่บ้างนะสามารถไปเที่ยวกันได้
โห ฟิลิปปินส์ก็มีสถานที่ที่แบบเกี่ยวกับอิสลามเยอะเหมือนกันนะเนี่ยว่าแต่ฟิลิปปินส์มันมีความเป็นกลิ่นอายของตะวันตกบ้างหรือเปล่าแต้ม
มีสิมีสิที่ฟิลิปปินส์เกิดจากการผสมผสานกันระหว่างอารยธรรมตะวันตกกับตะวันออก โดยตะวันตกได้รับจากสเปนอเมริกันส่วนตะวันออกได้รับจากจีนนอกจากนี้ฟิลิปปินส์ยังเป็นหมู่เกาะซึ่งจะมีศิลปะแบบพื้นเมืองที่เป็นลักษณะของชนเผ่าที่มีรูปแบบเป็นของตัวเองนะแต่มองรวมๆแล้วเนี่ยศิลปะที่โดดเด่นก็คงจะเป็นมาจากตะวันตก ซึ่งก็ได้รวมไปถึงประเพณีและวิถีชีวิตของชาวฟิลิปปินส์ด้วย
อืมดูแล้วเนี่ยเป็นการผสมผสานของศิลปะทั้งตะวันตกและตะวันออกเลยนะเนี่ยเออสวยงามมาก
ใช่ใช่เป็นประเทศหมู่เกาะที่แบบดูต่างจากประเทศอื่นในอาเซียนไปเลยอะ
อืมฟิลิปปินส์มันดูเป็นหมู่เกาะที่เหมือนกับอินโดนีเซียเลยนะแต่ว่าอินโดนีเซียนี่เหมือนว่าจะเป็นผสมผสานศิลปะอิสลามด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะอินโดนีเซียจะมีความเกี่ยวข้องกับศิลปะที่เป็นศาสนาพุทธแล้วก็ศาสนาฮินดูด้วยเพราะว่าที่อินโดนีเซียเนี่ยช่วงแรกอ่ะเขาจะได้รับอิทธิพลจากศาสนาทั้งฮินดูแล้วก็ศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่แต่ว่า ในปัจจุบันอ่ะก็ยังเห็นร่องรอยของศิลปะแบบฮินดูแล้วก็ศาสนาพุทธที่ยังหลงเหลือแบบเป็นโบราณสถานหรือเป็นโบราณวัตถุแบบเนี้ยรวมไปถึงแบบพวกศิลปะวัฒนธรรมต่างๆควบคู่ไปกับศาสนาอิสลามที่เป็นแบบเหมือนแกนหลักของความเชื่อของอินโดนีเซียในตอนนี้เหมือนกับ บูโรพุทโธ ซึ่งเป็นแบบพุทธศาสนสถานที่แบบใหญ่แล้วก็สำคัญมากที่สุดบนเกาะชวา ในราชวงศ์แบบไสเลนซึ่งแบบนับถือพุทธศาสนาฝ่ายมหายานแบบจะมีแผนผังบุโรพุทโธอะซึ่งจะสื่อถึงความหมายแบบจักรวาลของพุทธศาสนาฝ่ายมหายานแสดงขั้นในการพัฒนาจิตของมนุษย์ไปสู่จุดสูงสุดหรือว่านิพพานอย่างเงี้ยแล้วก็ในการแบ่งชั้นในบุโรพุทโธอะเป็นการแสดงถึงคติความเชื่อในพุทธศาสนาด้วยอืม
อืมเราก็ได้ยินชื่อของบูโรพุทโธมานานแล้วนะแต่ยังไม่เคยได้เห็นหรือว่ารู้เกี่ยวกับว่ามันเป็นยังไงเลยอะจริงๆก็น่าสนใจดีนะน่าไปเที่ยวเหมือนกันนะเนี่ย
อืมใช่ใช่เอ๊ะแต่ว่าแถวๆบ้านเรามีที่ลักษณะนี้ที่ไหนอีกไหมนะ
เราว่ามีที่เที่ยวเยอะแยะเลยนะแถวบ้านเราเนี่ยก็ยังมีอย่างกัมพูชาเราเคยเห็นมีรถทัวร์บขสไปนครวัดอยู่นะเหมือนว่าที่นั่นน่ะเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ที่ใหญ่และโด่งดังมากเลย
ใช่ใช่ปราสาทนครวัดอะในดินแดนกัมพูชาแบบมันจะมาโดยอาณาจักรขอมโบราณได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาและวัฒนธรรมมาจากอินเดียแบบว่าได้มาอย่างเต็มตัวเลยทุกคนแล้วก็แบบว่า โดยเฉพาะความเชื่อคติของศาสนาพราหมณ์ฮินดูซึ่งเข้ามาก่อนพระพุทธศาสนาปราสาทนครวัดเนี่ยใช้คติการจำลองแบบจักรวาลปราสาทองค์กลางเนี่ยจึงถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเขาพระสุเมรุถือว่าเป็นแบบว่าปราสาทหินโบราณที่มีความโดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความลงตัวแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยน่าสนใจเป็นอย่างมากเลย เออแล้วก็จริงๆแล้วถ้าพูดถึงกัมพูชาแล้วก็พูดถึงพม่าเลยละกันก็แบบว่าศิลปะพม่าส่วนใหญ่อะก็ได้รับอิทธิพลมาจากพุทธศาสนาฝ่ายนิกายหินยานหรือเถรวาทมาแต่บางครั้งก็แบบมีมหายานแฝงเข้ามาด้วยซึ่งได้รับมาจากอินเดียตะวันออกซึ่งคาดว่าได้รับการเผยแพร่มาตั้งแต่สมัยพระเจ้าโสมหาราชสถาปัตยกรรมในพม่าเนี่ยก็เช่นวิหารซึ่งคือแบบสถาปัตยกรรมทางศาสนาเนี่ย ที่มีหน้าที่เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ใช้ทำพิธีกรรม
อ้าวแล้วประเทศใกล้ๆแบบลาวอย่างเงี้ยไหนๆก็พูดถึงพม่าแล้วไงก็แบบเราก็พูดถึงประเทศรอบๆให้หมดเลยก็ได้
จริงๆลาวนี่มีหลายๆที่คล้ายกับไทยเลยปะ
ใช่แล้วอาณาจักรล้านนาล้านช้างและลาวยุคโบราณเนี่ยรับอิทธิพลมาจากไทยจีนพม่ากัมพูชาและเวียดนามนะเนื่องจากในอดีตเนี่ยมีวัฒนธรรมร่วมกันมาก่อนแต่ลาวเป็นประเทศที่ไม่มีเส้นทางออกสู่ทะเลรูปแบบศิลปวัฒนธรรมจึงมีความผสมผสานกันที่มีเอกลักษณ์เฉพาะทางของท้องถิ่นด้วย
ว่าแต่ชาวลาวนี่ศิลปะส่วนใหญ่มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธปะ
ใช่ศิลปะที่สร้างขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยจึงมาจากความเคารพและศรัทธาในพระพุทธศาสนา โอ๊ย แล้วก็ ประติมากรรมพระบางพระพุทธรูปองค์เนี้ยมีตำนานว่ากษัตริย์ขอมได้พระราชทานให้กับพระเจ้าฟ้างุ้มแต่ประดิษฐานอยู่ที่เมืองเวียงจันทร์ เวียงคาอยู่ระยะหนึ่งจนกระทั่งได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานณเมืองเชียงทองได้ในรัชกาลต่อๆมาท้ายสุดเมืองเชียงทองอันเองก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็น เมืองหลวงพระบางตามนามของพระพุทธรูปปัจจุบัน พระพุทธรูปองค์นั้นได้กลายมาเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของลาวด้วย
อืมโอ้ประเทศรอบๆข้างๆไทยเนี่ยก็มีหลายๆอย่างคล้ายคลึงกันเชื่อมโยงกันอยู่นะเนี่ย
แล้วไทยเราล่ะโลพอรู้ปะ
ก็พอรู้อยู่นะจริงๆแล้วพุทธศาสนาของไทยเนี่ยนำเข้าโดยชาวอินเดียตั้งแต่สมัยทวารวดีศรีวิชัยลพบุรีแล้วแหละแล้วก็สืบทอดมาเป็นของศิลปะไทยเมื่อกลุ่มคนไทยได้ตั้งตัวเป็นปึกแผ่นเนี่ยเห็นได้จากภาพฝาผนังตามวัดวาอารามต่างๆปราสาทราชวังตลอดจนเครื่องประดับและเครื่องใช้ทั่วไปเลยนะ
แล้วพวกสถานที่อย่างในพระบรมมหาราชวังอ่ะ
ในพระบรมมหาราชวังมีพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทโดยอาณาเขตของพระที่นั่งมีกำแพงล้อมรอบสามด้านและจุดเด่นอยู่ที่ชั้นหลังคาแบ่งเป็นเจ็ดชั้นมีครุสแบบ ชายคาทั้งสี่ด้านแทนคันทวยอันเป็นเอกลักษณ์อัน ยอด มหาปราสาทที่มีลักษณะถูกต้องตามหลักวิชาประกอบด้วยศิลปะที่งดงามเลยนะและนอกจากนี้ยังมีจิตรกรรมที่วัดใหญ่สุวรรณารามลักษณะของจิตรกรรมฝาผนังในอุโบสถสอดคล้องกับช่วงอยุธยาตอนปลายด้วย ผนังด้านข้างของอุโบสถใหญ่สุวรรณาราม ไม่มีช่องหน้าต่างผนังด้านข้างลอดผนังสามารถออกแบบจิตรกรรมไล่เรียงจากตอนบนของผนังลงมาแต่ละแถวมีภาพอมนุษย์นั่งพนมมือด้วย
อืมจริงๆแล้วศิลปะในอาเซียนเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเยอะแยะเลยนะเนี่ยและหลายหลายสถานที่เนี่ยเราก็เพิ่งรู้ว่าสถานที่นั้นเนี่ยอยู่ในอาเซียนไม่ไกลไม่ไกลไปจากเรานี่เอง
อืมใช่ใช่เนี่ยถ้าไม่ติดโควิดนะเราก็น่าจะได้ไปเที่ยวกัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะขอตัวก่อนได้ป่ะพอดีมีคนโทรมา ก็ว่าน่าจะคุยนานด้วยอะแค่นี้ก่อนได้ไหม
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปด้วยเหมือนกัน
โอเคไว้เจอกันนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย